ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะเจ้า cactus นะครับ หรือ เราเรียกกันว่ากระบองเพชรนะครับวันนี้นะผมก็จะมาพามาชมนะครับเจ้าแผงคอม้านะครับเป็น cactus อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่ามันเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ใครหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบนะครับ เจ้าแผงคอม้าเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะนะค่อนข้างที่จะ ชัดเจนตรงคือเจ้าหนามของเขานะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับแผงคอม้านะครับคนไทยก็เลยเรียกว่าแผงคอม้านะครับ แผงคอม้าเนี่ยตัวต้นเขานะครับมีลักษณะหลายสีนะครับก็จะมีตั้งแต่สีเขียวอ่อน เขียวเข้ม แล้วก็สีออกม่วงๆไปเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบว่าสีปกตินะแล้วก็นอกจากสีพวกนี้แล้วนะครับก็จึงจะมี สีที่เป็นไม้ด่างนะครับ ต่างๆนะอาจจะมีสีด่างสีเหลืองนะครับบางบางต้นก็เป็นด่างออกสีแบบชมพูสีแดงนะครับผสมกันระหว่าง แล้วสีชมพูแดงเขียวเหลืองนะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งหลากหลายนะครับตั้งแต่หนามเอ่ยนะครับมันก็จะทำให้แผงคอม้าเนี่ยมีเสน่ห์ของเขาไปอีกนะครับ อ่าอย่างอย่างอันนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับก็จะเป็นเอ่อแผงคอม้าแบบไม้ไม้เมล็ดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะ สีเขียวอ่อนก็มีนะครับเขียวเข้มก็มีนะเอ่อข้อดีของไม้เมล็ดคือเวลาที่เราซื้อเมล็ดมาเนี่ยมันก็เมล็ดเนี่ยราคาถูกกว่าเจ้าแผงคอม้ามากนะครับก็เมล็ดหนึ่งอาจจะประมาณที่สามสิบบาทนะครับบวกลบนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดนิดนึงนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของเมล็ดนะครับก็ต้องเลือกกันให้ดีนะครับครับเราก็จะได้เจ้าลูกไม้นะครับที่สวยๆกันอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้นะครับเรามาชม ต้นแผงคอม้าอันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกอันหนึ่งนะก็อายุน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม ปี นะครับ เริ่มออกฟอร์มแล้วนะฮะอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบนะหนามค่อนข้างเอ่อออกสีเข้มๆตัวต้นสี เอ่อเข้มหน่อยนะครับมีสลับกับสีแบบอ่อนๆนะครับก็มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เริ่มออกฟอร์มเรียบร้อยแล้ว อ่าถัดมานะไอ้ต้นนี้นะครับเป็นเป็นจริงๆแล้วต้นนี้มันเป็นไม้ตัดลงนะครับเอ่อไม้กราฟนะครับแล้วผมก็ตัดลงนะครับเนื่องจากจริงๆแล้วมันหักนะฮะอันนี้เอ่อเอาลงมาได้ประมาณสองเดือนนะครับ ก็ผมเช็คระบบรากแล้วเดินได้ดีนะครับแล้วก็ยอดเดินได้ดีนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้รอดอกนะครับอ่าต้นส่วนต้นนี้นะฮะต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะ เลี้ยงมานานแล้วครับ ออกฟอร์มนะครับฟอร์มสวยครับออกค่อนข้างกลมนะครับ ตัวหนามเนี่ยเป็นแผงแบบชัดเจนมากแล้วก็ออกดอกมาหลายรอบแล้วนะฮะแต่ว่าผมยังผสมไม่ติดสักทีเพราะว่าเขาออกอยู่ต้นเดียวนะครับ อ่าต้นสองต้นนี้ก็จะมีด้านข้างสังเกตนะฮะก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นราสนิมนะ คือแผงคอม้าเนี่ยข้อข้อเสียเลยก็คือเราอ่ะไม่ควรเลี้ยงเขาในที่ที่ชื้นเกินไปนะครับผิวก็จะเสียได้นะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กราฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะ เป็นอีกต้นที่ผมชื่นชอบนะครับ ทรงเขานะครับแล้วก็ตัวหนาม นะหนามสั้นๆนะอันนี้ อ่าถัดมาถัดมาอันนี้เป็นแบบว่าหน้าตาเหมือนทรงบอลลูนมากเลยนะครับแล้วก็สีค่อนข้างม่วง นะครับก็ มีอยู่ประมาณนี้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆดูในแบบให้เห็นละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันนะครับขอบคุณครับ